สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกต้นไม้แบบต้นไม้เกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีนะคะ เรามาดูกันว่าส่วนผสมเราใช้อะไรบ้างนะคะ มีอันดับแรก ก็จะมี ผงถ่านไบโอชานะคะ ชนิดที่เป็นผง อันดับที่2ก็จะมีผงไผ่คาร์บอน อันนี้เราใช้ในการผสมกับดินนะคะ แล้วก็จะมีถ่านไบโอชาชนิดเม็ด อันนี้เราจะมาใช้ในการรองก้นกระถาง กับ ไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีดิน แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้ำส้มไม้ไผ่นะคะ ที่เราจะมาใช้ในการผสมน้ำเพื่อที่จะใช้รดต้นไม้ วิธีการนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการที่ นำ ถ่านไบโอชาชนิดเม็ดนะคะ ใส่ลงในกระถางก่อน ใส่ไปอีกค่ะ อันนี้ใส่ทั่วแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาดินที่เราผสมกับผงไผ่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราผสมด้วยการใช้ถ่านไบโอชาชนิดเม็ด ขอโทษค่ะ เป็นชนิดผงใส่ผสมลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นผงไผ่คาร์บอนนะคะ ที่เราใส่ผสมลงไปด้วย แล้วเราก็ใส่ดิน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาต้นไม้ลงนะคะ แล้วเราก็จะเอาดินใส่อีกรอบหนึ่ง แต่ดินนี้คือเราผสมผงไผ่ไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้าย เราก็จะใช้ถ่านไบโอชาชนิดเม็ดนะคะ ในการโรยหน้าดินอีกทีหนึ่ง การใช้ถ่านไบโอชาชนิดเม็ด ในการโรยหน้าดินก็เพื่อกักเก็บความชื้นนะคะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ และเป็นที่อยู่ ของแร่ธาตุต่างๆ ที่จะให้พืชนำไปใช้ในการดูด ใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ เราจะกบให้รอบเลยนะคะ เพื่อให้ความชื้นมันถูกกักเก็บอยู่ในดินนะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ตัวน้ำส้มไม้ไผ่ในคิมนะคะ อันนี้ผสมกับน้ำ ในสัดส่วน2ฝาต่อน้ำ1บัวรดน้ำนะคะ แล้วก็ลดลงไปค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ แล้วครั้งหน้าเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการเทคนิควิธีใดๆ ที่เราจะปลูกต้นไม้แบบเกษตรอินทรีย์อย่างวันนี้ได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ